ทำไมเสียงดูเป็นคนดีเลย
พี่อีฟ
ค่ะ
โชว์ท้องอีกแล้วอ่ะ
อืม
แม่ลูกสามท้องไม่แตกลายเพราะอะไรอะคะ
นี่เอาเอามาเอาบูสเตอร์อยู่ไหนคะบูสเตอร์ ตัวนี้เป็นครีม whitening เข้มข้นนะคะ แต่ว่าปลอดภัยมากคุณแม่ก็สามารถใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบรู้สึกว่าฮอร์โมนหลังจากหลังคลอดเนี้ยค่ะ รักแร้ดำอ่าง่ามขากระตุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะดำตัวนี้ก็เป็น whitening ที่ปลอดภัยนะคะ สามารถทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นได้เดี๋ยวเส้นหน้าท้องอีฟอะ จางไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะจางจะช่วยให้แบบว่าเส้นหน้าท้องแบบคราบเหมือนคราบขี้ไคลตรงท้องอ่ะ
อืมมีรูเลย
มันหาย มันไม่ใช่ขี้ไคลนะ แต่มันเป็นเหมือนแบบเป็นเส้นฮอร์โมนอะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วตัวนี้นะคะก็จะช่วยลดรอยแตกลาย ลดรอยแผลเป็นนะคะ อีฟจะใช้คู่กันทำให้ผิวเนี่ยมีความแบบชุ่มชื้น แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะ เพราะว่าเนี่ยทุกคนพอหลังคลอดเนี่ยผิวมันจะเหี่ยวเหี่ยว อันนี้ก็คือแบบดีขึ้นมากเลย อันนี้สามท้องแล้วนะคะ ที่แบบเต่งสามท้อง เนี่ยผิวมันจะไม่ค่อยเหี่ยว อันนี้รอยกางเกงนะ อย่าเข้าใจว่าเป็นรอยแตกลาย เนี่ยผิวอะดูดูอีฟใช้คู่กันทั้งตัวเนี่ยค่ะ เนี่ยมันก็จะมีความแบบเต่งตึงไม่เหี่ยวนะคะ ก็แม่หลังคลอดก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้ขาว ตัวนี้ลดรอยแตกลายลดรอยแผลเป็นนะคะ ใช้คู่กันคือ the best มากๆ ขายดีมากๆ เป็นคู่ที่แบบขายดีสำหรับคุณแม่หลังคลอดแล้วแล้วก็แม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ แนะนำเลย
อันนี้พี่จ๋าไปท้องสามแล้วพี่จะไปท้องสี่ไหมจ๊ะ เฮ้ยช็อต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 